สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องมือใหม่ส่องพระนะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ พายกุมารเนื้อดินปี 2518 นะครับ พิธีดีนะครับ เป็นพิธีใหญ่ พิธีจตุรพิธพรชัยปี 18 นะครับ พุทธคุณของพระขุนแผนนะครับ ยอดเยี่ยมทางคงกระพันเมตตามหานิยมนะครับ ออกวัดจีนนะครับ หรือวัดรัตนชัยอยุธยา นิยมหายากนะครับ ปั๊มชื่อวัดด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับ พิธีปลุกเสกนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ เป็นพิธีใหญ่นะครับที่สุดในสมัยนั้น พระเกจิที่รับนิมนต์มาร่วมพิธีทั้งหมดมีทั้งหมดนะครับ 16 รูปด้วยกัน ก็จะมี1นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี 2 พระครูประสาทวิทยาคมนะครับ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรืออยุธยานะครับ 3 หลวงพ่อถิวัดป่าเลไลนะครับ จังหวัดสุพรรณ 4 หลวงพ่อใหญ่วัดสแกนะครับ จังหวัดอยุธยา 5 หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูนะครับ ลพบุรี 6 หลวงพ่อออดวัดบ้านช้างนะครับ อยุธยา ต่อไปนะครับ 7 หลวงพ่อเสงนะครับ วัดกัลยาณมิตรธนบุรีกรุงเทพนะครับ 8 หลวงพ่อกวยครับ ชุตินทโลวัดโคสิตารามชัยนาทครับ 9 หลวงพ่อไวบางซ้าย วัดบางซ้ายนะครับ อยุธยา 10 หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งอยุธยา 11 พระราชสุวรรณโสพลวัดพนัญเชิงนะครับ อยุธยา 12 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรี 13 หลวงพ่อเฉลิมนะครับ วัดพระญาติการามนะครับ อยุธยา 14 หลวงพ่อหวนวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ อยุธยา 15 หลวงพ่อโปร่งวัดขุนทิพย์จังหวัดอยุธยา 16 หลวงพ่อสมบูรณ์วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ ตาคีนครสวรรค์ เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของหลวงปู่ศรีนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ มาในนามของท่าน นับได้ว่าเป็นมหาพิธีอันยิ่งใหญ่อีกพิธีหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนิมนต์พระ พระภาวนาจารย์นั่งปกในพิธี โดยมีนายจอมตรีนิตนะครับ อดีตพัสดีเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเล่าถึงการนิมนต์ หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคร่วมพิธี หลวงปู่ศรีท่านพูดว่า อายุมากแล้วไม่สะดวกในการเดินทางขออภัยจัดอาสนะไว้ ที่หนึ่งนะ ถึงเวลาเลิกกำหนดจะไปช่วยปลุกเสกนะครับสำหรับพิธีนี้ถือว่าเป็นพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากกล่าวคือหลวงปู่ศรีท่านตอนนั้นอายุ120กว่าปีแล้วและเดินทางมาไม่ไหวแน่ ท่าน จึงจำวัดอยู่ที่กุฏิของท่านปัจจุบัน กุฏินี้ได้รื้อไปแล้วนะครับและได้ส่งหลวงพ่อสมบูรณ์ ไปในนามของท่านแทนท่านนะครับแต่ก็มีลูกศิษย์เชื่อว่าหลวงปู่ท่านเดินทางมาปลุกเสกด้วย โดยเดินยานมาร่วมพิธีปลุกเสกเพราะว่าท่านได้รับปาก กับหลวงปู่ดูไว้ ว่าจะมาร่วมปลุกเสกให้ได้นะครับข้อมูล ของ พระขุนแผน ไข่ผ่าซีกวันนี้ก็มีนำเสนอเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับก็ ลอง ค้นหารายละเอียดนะครับเรื่องราคาเช่าหาราคาอันนี้ราคาที่สามารถเช่าหาได้นะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับผม ก็ผิดพลาดประการใด ทาง ผมก็ขอกราบขออภัยในข้อมูลด้วยนะครับข้อมูลอันไหนไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์ก็กราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ในอีกทีนะครับสวัสดีครับ